ยางมะม่วงโอ้โหเล่นซะ
ที่ถ่ายตรงนั้นไปฉีดยา
ใช้อย่างนี้เลยเหรอพี่
มันไม่รู้มันผสมน้ำมันก็เป็นไอ้แชมพูล้างรถได้นะ
อ๋อผสมน้ำก็ได้
แค่นี้นะ
ก็ลื่นอยู่นะ
เดี๋ยวเอาไปชุบน้ำนี่ เดี๋ยวพี่ชุบน้ำให้ เดี๋ยวถ่ายไปให้ไปถือ ก็อร่อย
เออ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเกาะนานกว่านี้มันจะออกเปล่า
ไม่รู้สิพี่ก็ไม่รู้ก็มันก็ยังไม่ลองอ่ะถึงบอกใครเอามาลองอ่ะ
แต่มันก็ลื่นอยู่นะ
พี่
ได้
ก็ถึงจะได้ตอบก็ได้ว่ามันออกหรือไม่ออกยางมะม่วงเพราะว่ายังไม่เคยลอง
ออกอยู่ไหม
ออกหมดเลย
อ๋อเป็นไอ้นี่เลยนี่หว่า แชมพูอ่ะคล้าย
ออกหมดเลย
ๆออก ปีใหม่แม่ไม่อยู่ด้วย ตัดต้นมะม่วงหน้าบ้านแน่
ตัดกับแม่มันอยู่
มันปลิวไปมั่ว